ครับสวัสดีครับนะครับเดี๋ยว วันนี้นะฮะเรามาอยู่ที่สวนยางนะครับสวนยางพาราที่เอ่อไร่สวนวังเบนนะครับที่อำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าของสวนนะครับป้าโหนกของเรานะครับ ป้าโหนกของเรานี่ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งมาอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับป้าโหนกครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเราตรงนี้นะครับเรามาดูแลติดตามผลนะครับเป็นประจำทุกเดือนนะฮะเดี๋ยวให้ป้าโหนกนะครับ
ใช่มาตอนนี้
อธิบาย ผลงานจากการใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ของเรานะครับที่มีการดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับณวันนี้นะครับป้าโหนกเป็นยังไงบ้างครับสวนยาง จากการที่ได้สังเกตอะไรต่างๆป้าโหนกเป็นเจ้าของสวนดูแลอยู่
สังเกตดูใบสมบูรณ์
ครับ
ใบเขียวหนาแล้วใบใหญ่
ใบใหญ่ด้วย
อ่า ใบใหญ่
ครับ ครับ
ต้นก็สมบูรณ์
อืมครับ
ดูผิวพรรณดี
อ่าตัวนี้เอ่อ เอ่อมันเริ่มผลัดใบหรือล่าสุดไปเมื่อไหร่กี่เดือนมาแล้วครับ
เดือน กุมภาที่ปิดหน้ายางอะนะ
ครับ
เดือนกุมภาปิดหน้ายาง
อ่า ครับ
อันนี้ฝนลงแล้วก็เปิดละ เปิดเมื่อวานนี้เอง
อืม อันนี้ถือถือว่าเร็วไหมครับมาถึงเริ่มมาถึงรอบใหม่แล้วครับ
มาถึงรอบใหม่แต่เดือนนี้แหละดีแล้ว เพราะว่าฝนมันมาแล้ว
เออ เดี๋ยวทราบว่าเห็นป้าโหนกบอกว่าเพิ่งเมื่อวานนี้ใช่ครับ
รอ อ่าเพิ่ง
ได้เริ่มมีการเปิดหน้ายางใช่ไหมครับ
อ่าเปิดเพิ่งเปิดเมื่อวาน
การเปิดหน้ายางนี่นะครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักความหมายนี้นะฮะเดี๋ยวให้ป้าโหนกอธิบายคืออะไรครับ
เปิดหน้ายางนี่เตรียมตัวที่จะกรีดใหม่ค่ะ
อ๋อครับ
เปิดแล้วเดี๋ยวเขาก็กรีดวันถัดต่อไปก็กรีด
ครับ
กรีดสองวันหยุดวันหนึ่ง
อันนี้ป้าโหนกก็คือดูลักษณะแล้วก็คือว่ามันสามารถกรีดได้แล้วใช่ไหมครับก็
ได้แล้วใบแก่แล้ว
อ๋อใบแก่แล้วนะครับ
ใบแก่ใบเป็นมัน เขียวเป็นมันแล้ว
อ่า เขียวเป็นมันด้วยนะฮะ
อ่า แล้วประกอบว่าฝนตกอากาศเย็น
อ๋อก็คือว่าเราจะดูสภาพอากาศด้วยนะฮะ
อ่าดูสภาพอากาศด้วย
ครับ ก็เดี๋ยว จากที่เราสังเกตดูนะฮะก็คืออย่างที่ป้าโหนกบอกเลยนะครับก็คือเนี่ยใบแก่เต็มที่แล้วใบเขียวแล้วก็เอ่อการเอ่อ
อ่า ใบเขียว
กิ่งที่มันร่วงหรือกิ่งที่เขาเรียกกิ่งร่วงใช่ไหมครับก็คือตัวเนี้ย
อ่า ทิ้งทิ้งกิ่งไม่ค่อยทิ้ง
ทิ้งกิ่งจะไม่ค่อยมีด้วยนะฮะ
ไม่ค่อยมี
ก็คือใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มาอย่างเดียวนะครับ
ค่ะใช่อย่างเดียว
ใช้อย่างเดียวเลยนะครับ
ค่ะ
อืมเนี่ยนะฮะก็คือผลจากการใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เพียงอย่างเดียวนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมีได้เริ่มกรีดยางอีกแล้วครับ
ค่ะ
ก็คือแล้วน้ำยางที่ออกมานี่เป็นไงบ้างครับ
น้ำยางก็ข้นดีอ่ะ
ข้นดีนะฮะ
เปิดเมื่อวานนี้ดูน้ำยางข้นดี
เท่าที่ดูนี้ก็อีกหลายต้นเลยครับป้าโหนก ประมาณสักกี่ต้นเนี่ยฮะเดี๋ยวที่จะ
ที่กรีดอ่ะ
อ่าทั้งหมดเลยนะฮะ
ทั้งหมดเลย เปิดทั้งหมดเลยดูเดินดูก็มีน้ำยางทุกต้น
อืมครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับที่ ต้นที่ได้เริ่มมีการกรีดแล้วนะครับ
อ่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปถัดไปนะครับ
เยอะแล้ว
ครับนี่นะครับเราพามาดูนะครับที่ป้าโหนกบอกฮะต้นที่ได้เริ่มมีการกรีดแล้วนะฮะ
อืม เพิ่งเปิดเปิดหน้ายาง
เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดหน้ายางไปเมื่อวานนี้นะฮะ
เออ เมื่อวานนี้เอง
ก็คือเห็นป้าโหนกบอกว่าน้ำยางก็ข้นดีด้วยนะครับก็เดี๋ยวลองมาดูนะฮะเนี่ยน้ำยางน้ำยางก็ข้นดีจริงๆนะฮะ
อ่า อ่า
ก็คือวันหนึ่งเรากรีดเป็นวันละครั้งใช่ไหมครับ
วันละครั้ง
ก็ขีดขีดไปทุกวันสองวัน
สองวันหยุดวัน
สองวันหยุดหนึ่งวันนะครับก็คือขีดไปได้ต่อเนื่องเลยนะฮะ
อ่ากรีดได้ต่อเนื่อง
เพราะนะฮะท่านผู้ชมก็คือลักษณะการขีดนะครับก็คือเขาจะขีดลงมาเรื่อยๆก็คือวันถัดไปจะกรีดลงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับอืม
อ่า อ่า ลงมา
กว่าจะกรีดเสร็จนี่ก็เป็นเดือนเลยได้ได้เป็นแบบหลายเดือนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะพอกรีดได้หกมีดนี่ก็ กลมเป็นลูกฟุตบอลแล้วต้องขายแล้ว
อ๋อ ก็คือเนี่ยเดี๋ยวน้ำ
หกมีดเท่านั้นเอง
เดี๋ยวน้ำยางมันจะไหลลงมาในนี้แล้วเดี๋ยว
อ่า
กี่วันนี้เราจะเก็บทีรอให้มันเต็มหรือว่าไงครับ
หกมีด หกวัน
หกวันครับเนี่ยฮะน้ำยางนะครับ
อ่า กรีดหกวันก็ขายทีหนึ่ง ทำยางเต็ม
เนี่ยฮะอย่างที่ป้าโหนกบอกฮะก็คือ สวนยางแห่งนี้นะครับใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มาอย่างต่อเนื่องนะครับเอ่อ มันจะช่วยในเรื่องของเอ่อการเอ่อ ทิ้งกิ่งนะฮะทิ้งทิ้งกิ่งน้อยแล้วก็เอ่อ เอ่อในเรื่องของการผลัดใบนะฮะผลัดใบพร้อมกัน
นะผัดใบพร้อมกัน
ผลัดใบพร้อมกันแล้วก็เนี่ยฮะ จะช่วยในเรื่องของการเร่งนะฮะเร่งเร่งแล้วก็คือให้น้ำยางเอ่อออกน้ำยางได้ผลเร็วด้วยนะครับ
ใบยางเวลาแก่ก็แก่พร้อมกันดี
เป็นการ แก่พร้อมกันด้วยนะครับก็คือส่งผลให้เราสามารถกรีดน้ำยางได้อย่างเต็มที่นะครับส่งผลไปถึงเอ่อ ทางด้านเศรษฐกิจรายได้ของครัวเรือนด้วยนะครับตัวนี้นะครับการใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ของเราอย่างต่อเนื่องนะครับใช้เพียงอย่างเดียวนะครับสร้างผลผลิตน้ำยางนะครับให้กับเกษตรกรนะครับอย่างที่ป้าโหนกเอ่อได้บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นที่รู้สึกพอใจ ไหมครับป้าโหนก
พอใจเพราะว่าคนกรีดก็บอกว่า หน้ายางนิ่มดีกรีดง่าย
อ๋อ
ใช่สองสองห้าหนึ่งนี่นะ
อ๋อก็คือคนงานที่กรีดก็เป็นคนบอกเองด้วยนะฮะ
อ่า อ่าคนงานที่กรีดก็บอกเองว่าหน้ายางนิ่ม
กรีด หน้ายางนิ่มด้วยนะฮะนี่ฮะ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ช่วยในเรื่องของการ เวลากรีดด้วยฮะคนงานก็บอกว่าหน้ายางมันจะนิ่มกรีดง่ายใช่ไหมครับ
อ่ากรีดง่าย
กรีดง่ายด้วยนะฮะ ก็ป้า ครับก็อยากให้ป้าโหนกนะครับฝากถึงเพื่อนๆชาวเกษตรกรโดยเฉพาะเพื่อนที่ทำไร่สวนยางพารานะครับ
อ่า
อยากให้ป้าโหนกแนะนำหรือกับผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี ที่ได้มีการใช้แล้วนะฮะป้าโหนกเห็นผลจริงนะฮะ
เห็นผลจริงลองชาวสวนยางด้วยกันนะนะลองมาใช้ดู จะเห็นผลชัดเจนเนี่ยน้ำยางจะไหลดี เดี๋ยว
แล้วก็ครับในเรื่องของการ เติบโตหรือว่า
อ่า
ใบอะไรอย่างนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ใบก็ดีใบใหญ่ใบเขียวหนา
แล้วก็ผลัดใบพร้อมกัน
อ่าผลัดใบพร้อมกัน
การทิ้งกิ่งเป็นยังไงบ้างครับ
ทิ้งกิ่งไม่ค่อยมีทิ้ง
ไม่มีทิ้งกิ่งด้วยนะฮะ
มีมีบ้างเล็กน้อยแต่ไม่เยอะ
นะฮะก็คือ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ของเราอะนะครับ
อืม
ช่วยเอ่อ ส่งเสริมให้เซลล์พืชนะครับมีความแข็งแรงช่วยสร้างเอ่อความแข็งแรงให้กับกิ่งก้านด้วยนะครับรวมทั้งใบนะครับนะฮะอย่างที่ป้าหนกได้ยืนยันมาแล้วรวมทั้งผลผลิตตัวน้ำยางด้วยนะครับมีความ
อ่า อ่า
มีความข้นนะฮะ ครับ
ยางข้นในขนาดเปิดครั้งแรกนะ ยางยังมีขนาดนี้
นี่ขนาดแค่เปิดช่วงวันแรกๆนะยางขนาดนี้
วันแรกเลย
ครับ ก็เนี่ยฮะคาดว่าเออเป็นเดือนเลยใช่ไหมครับเป็นเดือนเลยกว่าจะกี่เอ่อหมดนะฮะหมดหมดรอบนี้ใช่ไหมครับ
หลายเดือน
หลายเดือนนะฮะ
นู่นแล้วเดือนมกรากุมภาปีหน้าถึงจะปิดหน้ายาง
ครับ
ผลัดใบน่ะ
อ่าครับเนี่ยฮะนี่ก็เป็นการยืนยันแล้วนะครับจากเกษตรกรผู้ใช้ผลิตภัณฑ์
นี่กรีดได้หลายเดือน
อาร์ หนึ่งสองห้าหนึ่ง จริงครับใช้ผลิตตัวนี้เพียงตัวเดียวนะครับให้ผลอย่างที่
อืม
เกษตรกรได้ยืนยันนะครับเป็นเจ้าของสวนจริงนะครับก็ ท่านเกษตรกรที่สนใจนะครับผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับสามารถติดตามได้นะครับที่ช่อง YouTube เอ่อ Dr. Gon สอง อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับหรือติดต่อได้ที่เบอร์ เอ่อ ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ นะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้เราจะมีคลิปที่น่าสนใจให้ท่านได้ติดตามอีกต่อๆไปครับกับผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ด็อกเตอร์กรเขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลา ที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี